เอาให้เด้งๆเลย โอ้โหกูว่าขาดว่ะ โอ้โหปลามันยอมแล้วอ่ะ แต่กูจะซ้ำหัวกูจะซ้ำหัว
โอ้โห
ให้นิ่งเอาให้นิ่ง กล้องมองเห็นไหมวะ
โอ้ยตายมึงตาย
โดนแล้ววะไม่โดนอีกมั้ง
โดน
เฮ้ยไม่โดนอีกโดน เฮ้ยไม่ตายว่ะขนาดหัวเลยน่ะ
ได้ทำแล้วกูไม่กลัวเลย
โอ้โหเขาก็ต่อหัวยังไม่ตายเลย เฮ้ยเอาออกไปข้างนอกไหม
เอาไปแล้ว เรียบร้อยครับหวานเจี๊ยบ
เดี๋ยวก่อน ให้ไปเดี๋ยวก่อน
หวานเจี๊ยบไอ้ตาต้นมะม่วงที่อะไรไม่เต็มหมดว่าได้อยู่แต่ไม่พลาดหรอก
ได้ดิ โอ้ย
ลากไปลงไป
เอาตรงนี้แหละมั้ง นี่ครับมันเจี๊ยบ
มันเจี๊ยบเจี๊ยบเลยอย่างเงี้ย
กล้องบันทึกแล้วใช่ไหม
อย่างเงี้ยมันเจี๊ยบเลยบอกเลย
เฮ้ยเดี๋ยวพระจะขาดปะ
ไอ้ที่บอกดอกกูดิ ดอกกูถอนด้วย
4 3 4 โลอ่ะ
กูว่าเกิดสิ
อ้วนตับเลย
ว่าสี่ห้าตัว
อีตัวที่กูเห็นแน่เลย
เฮ้ยมันมีมาหลายตัว
ว่ายเลยปะ
เฮ้ยอันนี้ขึ้นติดอยู่
เฮ้ยวางไว้บนนี้ดิ มึงปลดเอาเออไม่น่าจะเป็นไรหรอกหูมันอ้วน
หวานเจี๊ยบครับ
สุด แจ๋ว
วัวสี่วัวห้าว่ะตัวเนี้ย
ประตูจะทิ้งไว้เลย
บอยหย่อนไป
ประตูลูกดอกกันดิ
เอาปลานู่นนะ
มึงจะปาไปไหน งั้นเดินไปเลย
รอปลา
เฮ้ยมึงไม่ขึ้นไปวันนี้ไง
ลงล่างดีกว่าเพราะเดินง่ายกว่า
ไม่ใช่กูจะเอาลูกดอกกูออกไง
เราดอกออก
ตายแล้วล่ะเอาออกให้กูหน่อย
ก่อน
เดี๋ยวครับตัวนี้ กลางลำ
กลางลำไม่เห็นตัวเลยเหี้ย
โอกาสถอนเยอะเลยนะ
ฮะ
โอกาสถอนก็มี นี่ถ้าเล่นหนักๆถอนแน่เลย
หวานเลยอ่ะไม่รู้โดนไหน
แจ๋วแจ๋ว ยิงสว่างใหญ่ ยิงเส้นเดียวไม่โดนไม่ทันมัน ต้องสองเส้น ติดเหรอ เฮ้ยหลุดปะโทหลุด ผมโดนว่าไม่รู้นะ หลุด จะซ้ำให้อยู่แล้ว หลุด ขาดหรือหลุดใช่ไหม ตัวใหญ่ด้วย ทำไมยิงไม่โดนวะ ใช่เหรอนะ อะไรตัวนี้อ่ะ
ปลาอะไรอ่ะ
เดี๋ยวผมยิงช่วยอีกอันนึงอ่ะ
มาป่ะ
อะไรตัวนี้ ใครเกี่ยวมาอ๋อโดนสองดอกเหรอ
อ้าวแล้วตัวนู้นมาไงอ่ะ
แล้วตอนแรกมันเลื้อยลงมาตรงเนี้ย ซ้ำให้หลุดทำให้นัวไปอ่ะ
มีอะไรครับเดินไปเดินไปเห็นชัดนะ
นี่แหละอยู่ตรงหลัก ไหนป่า
เฮ้ยไหนป่า
ไม้นั่นน่ะ
ไม้เนี่ยเหรอ
เออบุ๋งบุ๋งอยู่ไง ลองยิงไปดิ มึงไปก่อนเลย ต้อง
มึงอย่าเพิ่งดึงเด็กกูดูว่ามันจะว่ายปะวะ
หางนั่นไงตรงไม้น่ะ ปล่อยปล่อยปล่อยนั้นเลย
ปล่อยมาปล่อยมากูนี่ปล่อยมามาปลาขึ้นก่อน
โดนหางไว้ตุ๊บ เฮ้ยอีดอกอีดอกได้ไหม
โดนหางอ่ะโดนหาง
อีดอกนึงอีดอกนึง มันโดนหางมันโดนหาง เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
อัดคลิปแล้วนะ
เฮ้ยมินมินมิน
ฮะ อัดคลิปแล้วนะ
ฮะ มันมินมันมินซ้ำเลย
เอาเดินมาเดินมา ไอ้เหี้ยไม่โดน
เรียบร้อยเข้าหัว เข้าหัว
โดนปะวะ
ออกหัวไปเลยไม่เคยโดนหาอะไรล่ะ
หาพี่อ่ะ
ตอนไหน
โอ้โหไม่ดูในสายเลย
กูอ่ะไม่ได้ยินแน่ๆ
ไอ้ตู้ไม่ได้ยินแน่ๆโอ้โหกูย้ำอยู่นั่นแหละ
โอ้ยเหี้ยกูโดนก็ไม่หลุดหรอก
ไอ้ตู้มันตีผีแน่
พี่ส่งสายไปสาย
ส่งสายมาส่งสายมา
ให้ผมรวบเลย
รวบอะไรล่ะนัวมาหมด
ไอ้ตัวเดียว
นี่ยิงไอโดไม่มีใคร
ลงไปเลยดึงเลยมึงดึงมึงเส้นเดียวมึงเก่งอ่ะ
เอ้ยไอ้นม
เฮ้ยมันไม่ใช่ตัวนี้นะ
อ่ะ
อีเมื่อกี้เนี่ยไม่ใช่เมื่อกี้ห่างโคตรใหญ่เลย
เหมือนใหญ่น่ะ ไอ้เหี้ย
ใช่ป่ะ กูห่างโคตรใหญ่กูยิงตามลงไป
5 โล 6โลได้นะ5 โล
อัดจริงปะเนี่ย อาจารย์
นะ
อัดคลิปไปปะ
อัดไว้อยู่ในซ้ำไม่โดนหลายเที่ยวเนี่ย7 โล 6-7 โลเลยอะ
เฮ้ยปลดก่อยแบงก์ก่อนสายมันหมด
โคตรใหญ่เลย
สายแบงก์หมด
ถึงพื้นแล้วถึงพื้นแล้วไม่เป็นไรถึงพื้นแล้ว
อ่ะ ปล่อยเป็นเขียวเลย
รอดไปคุณไม่โดนไม่ไปพันเขา
กูนี่ลงทุงนังเนี่ย
<laughs>
ไอ้เหี้ย
เส้นไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย
โหหายโดมไม่ดมก็ไม่รับ
ไอ้นั่นกลับบ้านไปแล้ว
มึงเส้นไหนเนี่ย
ไม่ตอนแรกอ่ะ
กูอยู่คนหาง
โดนปลามาไง
มันโดนไอโดตัว5-6 โล
อยู่ด้วยกันเลยเหี้ย
หลุดไง
หลุดอะไรหลุดสายหาดกอไผ่ไปแล้ว
เป็นไรพัน
ก็มันวิ่งออกมาทะลุฝั่งนู้นใช่ไหมล่ะแล้วมันลอย คนซ้ำ ผมก็กะปล่อยให้นิ่งๆให้มันวิ่งตรงนั้นเลยก็ไม่มีคนมาซ้ำผมก็เลยวางกระบอกเนาะปล่อยมันวิ่งไปก่อน แล้วก็ไปซื้อกระบอกใหม่มา แล้วมันก็นิ่งหายไปเลยแต่ปลามันไม่หลุดแน่นอน
ปลาตัวไหน
ยังอยู่ไหมตอนเนี้ย
สายกล้องตรงนั้นมันดึงไม่ออก
ตรงไหน
ไปดูดิ
กอไผ่
โอ้โห
ไอ้ตุ๊บมันเอามาให้แล้วไง5-6 โลอ่ะ
ไม่ใช่
ก็เมื่อกี้มันได้มาตัวหนึ่งไง
เพราะผมยิงกลางตัว
อันนี้ก็กลางตัวเหมือนกัน
แต่กูโดนกระดูก
อันนี้มันยิงไม่หลุดไง
ไม่ได้เลย
เพราะว่า
เอาม้วนเลยนั่นน่ะ
โทรหาตอนไหนวะนะ
โอ้ย
ยังไม่ได้ยิน
ไม่มีเลยนะ มาพนันกันได้เลยเนี่ย
แต่ของกูดูอ่ะ
ขอตู้ไม่ต้องดูหรอกเพราะโทร
ไปเลย เฮ้ยแป๊บนึง
เหี้ยกูอ้วนลูกหมูเลยสัตว์
แป๊บนึง
แสดงว่าโทรตอน
ที่ว่ากูอยู่แถวนี้แล้วแหละอยู่กับมึงแล้ว โทรมา
เลยไปข้างหน้าแป๊บเดียวเอง กูเลยถึงก็ยิงต้มเรียบร้อยเลยโดนเลยลอยขึ้นมา
ไม่โดนเหรอ
เออ
ตุ๊กก็ได้ใหญ่
ใหญ่5-6 โลเหมือนกัน
5 โลกว่า
ไม่ใหญ่ไหวอะไร
ไอ้โดใหญ่
เห็นเยอะเป็นพักเลย
กูไม่รู้มันโดนไหนกูยิงตุ่มลงไว้มันขึ้นจิบมันไม่เห็นตัวเลยกูยิงตามไป ยิงตามไปโดน
ตู้ปนินกูก็ได้กันมาแล้ว
แม่งแหกเรา